เอาลูกขึ้นฟ้อนน้ำกันเด้อค่ะเด้อบัดเนี่ย เอา อาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยามวิวงามงามเมื่อนี้เปื้อนน้ำตาแสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขง
โอเคโอเคหยุดเลย คนนี้เขาเกิดมาเพื่อเป็นศิลปินโดยตรงเลยนะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
อีหลี เขาสั่งหนูว่าเป็นศิลปินโดยตรงเลยลูก สิบสามปีเองนะเนี่ย
พ่อจะไปอยู่วงใดค่ะ
แล้วก็มันมีลูกพิเศษของเขาอย่างไรเขาจะมีอะไรพิเศษอยู่ในตัวเขา
อยู่วงหนึ่งบ่ค่ะ
เวลาหนูฟ้อน รับรองว่าคนข้างล่างนี่แบบ เอ็นดูหนูมาก สิบสามปี
มาอยู่น้ำเอื่อยเด้ออีหลาเด้อ พ่อ
เอาเซ็นสัญญากับพ่อยาวๆไปเลยไป
ขอบคุณค่ะ
อ่า เพราะว่าการปั้นคนเนาะทำไมบางคนต้องเซ็นสัญญาห้าปีสามปีหกปีเจ็ดปีเพราะบางครั้งคือต้นทุนของคือเฮา เมล็ดเนาะอันนี้เรียกว่าเมล็ดพันธุ์ เฮามันมันต้องใช้เวลาในการเพาะบ่ม อ่า และถ้าเปรียบถึงกับอุ๋งอิ๋งมันคนละอย่างไงอย่างอุ๋งอิ๋งคือมาแล้วก็เปิ้งเลยอันนั้นคือหนึ่งในหนึ่งในล้านหนึ่งในสิบล้านหนึ่งในห้าสิบล้านหกสิบล้านแต่นี่หนูเขามีต้นทุนทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็เหมือนเบื้องบนจะสั่งให้หนูมาเป็นศิลปินโดยตรง อ่า
ขอบคุณค่ะ
มาอยู่กับพี่อุ๋งอิ๋งนะลูกนะ
ค่ะพ่อ
เดี๋ยวเซ็นสัญญายาวๆกับพ่อเลย เดี๋ยวมาเจอค่ายอ้อเพชรบ้านแพงจังเลยวะเนี่ย อ่า หนูหนูมากับใครนะลูก
มากับลุงแล้วก็มากับป้าแล้วก็เพื่อนค่ะ
อ๋ออ่ะ เดี๋ยวเซ็นสัญญากับพ่อยาวๆเลยนะ
ค่ะพ่อ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
เพราะว่าการปั้นคนคือผมว่าเมื่อกี้ล่ะอ่าอย่างที่เรามีสังกัดเราหลายๆคนว่าจะเป็นน้องโชเฟียเนาะเอออย่างน้องเนี่ยสมมติว่าวันนี้ยังไม่ใช่วันของหนูแต่วันหน้าพ่อกล้ารับประกันว่าเป็นวันของหนูแน่นอน
ขอบคุณค่ะ
ขอให้ตั้งใจจริงอะ ขอให้แบบฝึกฝนพัฒนาของเจ้าของแล้วก็ตั้งใจที่อยู่ในวงการนี้
ค่ะ
หนูมีของลูกหนูมีของ
ขอบคุณ
โอเคครับขอให้โชคดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จุงกาไม่เอาบองกะโอน
บองประโอน
โอนปะโอน
เออ
บองบองปะโอน
เออกรุบกรุบคะเนีย
เออ กรุบกรุบคะเนี่ย
เลิศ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 เนียงชะมอ
ยังก็ ยังชะมอ
ซื้ออย่างอะ
ชื่อรัตนาพร
ซื้อเหรียญก็ได้ปากก็ได้ นี่นะจ้าพลอยแม่
นี่เด้อจ้าพ่อพ่อแม่แม่
บ่ต้องเว้าน้ำ
เว้าน้ำเน่
เออ โอ้เนาะพ่อบ่าวใต้จดให้เราอยู่นะคะ ยี่
ยี
ยี่
ยี หืม
มันเป็นคำอุทานไหมจ๊ะยี่
ยี
แมนค่ะ
เออ
โอ้อย่าง จะกระเจี๊ยบอย่างสันเด้ จุงกะเนียงคีทาจุงกะจ้า
จุงจุงกาเฮียงชาน
เยอะสะดอยเต
Yes hello เต
เนี่ย
เย้
แปลว่าอหย่าง
อีหยัง อีหยังนี่
ยังต่อ
ว่ามี
มาพี่ เยชโนเต
หยา
ยาชโนเต
โยพ่อพ่อแม่เข้ามาดูอะไรกันเยอะแยะคะเนี่ย
เอ๊ะว่าแม่เข้ามาดูรายการเรีย
จุกกะแม่เอาบอกกะโอนแล้วเราหล่อเรียนเอื่อย
จุงกะ
ฟังพี่กับพ่อฟังพี่เด้อเขมร
เนียงหนึ่งเราไปเตียให้บอ
รวมกันละ
ตัวรัวรา
ไอ้ยังนะ ไอ้ยังมาเอาให้นะ
ตัวรัวรา
ไปเกียร์ปิดครับ เตี้ยเตี้ยอยู่บ้านโอ้ยเตี้ย
อยู่บายตัวเตีย
อยู่บ้านโอ้ยเตี้ย
เออสะแอกโมเฮยบอ สะแอกน้องโมนี่เฮยบอ
เขมรระบาดบ้านอุ๋งอิ๋งอยู่เขมรเต็มบ้าน
เมนระบาด
โอ้ยเมนคะเนี่ย
อย่างก็
เมนโบ ไปเลยไปเลย ไปเดี๋ยวนี้ ไปค่ะแม่
บักบักโดหรือวันไหมดมเบิ่งดีๆ
อย่าอย่าเห็นมันมันสิมันสิกัดค่ะเนี่ย
บักโดหรือวันไหมดมเบิ่งดี
ระวังน้องก็มา
น่าจะบ่แม่นบักโดแล้วนี่
เนี่ย
อาการมันเหม็นกุยกุย
ๆอุ้ย
อ้าวขาเดียวไปตกก้อย ช่วยด้วย
ไฟดับ
ช่วยเขาช่วยด้วยไฟดับ โอ้เน็ตเน็ตก็หมุนติวติวด้วย เอาเปิดเน็ตทำแม่
โอ้ยคนกำลังเบิ่งหลายๆ
เอาใช่
กำลังไลฟ์สดอยู่ดีๆ
ใช่ได้แล้วแต่ว่าโอ้โอ้คันนี้เสื่อมต่อแล้ว
เน็ตหลุดค่ะ
โอเค
คันเนี้ยเชื่อมต่อเราซะนะ
โอ้คันนี้เสื่อมต่อแล้ว โอเคเกือบเกือบไม่มา
เกือบไม่มา
มาแล้ว
โยไฟกระดับโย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 
เกือบไม่มา
แต่ว่ามันหมุนติวติวโอ้ขอบคุณหลายๆเลย
โอ้เลิศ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 
อุ้ยแต่ว่ามันโลสี่พันคุณไหมอุ้ยอุ้ยคันนี้คันนี้
อะไรนี่สะเดยสะเดยนี่
เอิ้นพ่อพ่อแม่แม่แชร์กันมาไหมลูก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณครับขอบคุณคือเขาอย่างนี้นี่เวลาไปอย่างนี้
โอ้ย
มื้อนี้ไฟตกค่ะกินหมูกระทะต้องได้กินเตาถ่านเลยค่ะ
ไฟ
พ่อแม่กลับมาแล้ว
ไฟก็บ่เป็นใจคัก
โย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 
อันแม่ปีตั้งชื่อให้ลิงกังว่าซั่นอันนี้ลิงน้อยบ่อันนั้นลิงกังบ่หมอลำเบบีลิงกังว่าซั่นวิ่งก็เลยได้เป็นลิงน้อย
มันไม่เหนียวขอบคุณค่ะ
ว้าวไฟเยอะเกินโอ้เลิศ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 
แล้วออนนี่
โอ้เลิศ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 
เน็ตเพื่อสะดุด
หนูเป็นคนที่ไหนนะ
อ๋อ จะบอกให้ว่าเน็ตของศิลปินไม่มีเลย ขอขอเพื่อนปล่อยให้
<laughs>
จะเป็นอะไรมาเติมเน็ต
ปาดไฟดับเลยบัดนี้
มีไฟลุกอ่ะ
อุ้ยแม่น้อย
อะไร
ลูกแม่แม่ไฟดับแล้ว
มันบ้านซีเต
ยีขนาดมันบานซีกีทากีอิ่มก่อนเพื่อนนะแต่
ออยกีซี
แต่ว่ากีมันลุก
โอ๊ย อะโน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 ฟังบ่รู้เรื่อง